ทุเรียนหมอนทองกับก้านยาวค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ วันนี้มีทุเรียนมาค่ะ ในถุงนี้คือหมอนทองแล้วก็ของแถมเป็นก้านยาวมาหนึ่งลูก นี่ค่ะ สี่ร้อยบาท ในถุง เดี๋ยวมาเอาใส่จานดูนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อดูปริมาณที่ได้ว่า สี่ร้อย บาท มีของแถมเป็นทุเรียนก้านยาวมาหนึ่งลูกด้วย ก็เดี๋ยวชมกันนะคะ นี่ค่ะทุเรียนหมอนทอง สี่ร้อย บาท ก็ประมาณนี้ค่ะ มีแถมก้านยาวมาหนึ่งลูก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ